รอให้ปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาดูแกงฟักใส่ปลา ใส่ฟักไปก่อน เพราะว่าปลาเราซื้อนี่ กับปลากระพง แต่ปลากระพงมัน ก็จะแพงหน่อยเนาะ อันนี้ปลาดอลลี่ เนื้อเขามาใส่เนื้อปลาลงจะ เพราะว่าเนื้อปลานี่มันจะสุกเร็วนะ คือมาเป็นแบบสำเร็จ แช่แข็งแล้ว จะเป็นปลา อะไร ปลาดอลลี่คือมาเป็นแบบสำเร็จ แช่แข็งแล้ว จะเป็นปลา อะไร ปลาดอลลี่ ก็จะใส่ผงนัว ก็จะ ไม่นัวก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ชิมก่อนนะ ชิมก่อนนะ รอให้ปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาดู ก็จะมาปรุงรส ใส่น้ำปลา ก็จะมาปรุงรส ใส่น้ำปลา คลิปนี้ก็จะมาทำแกงฟัก แกงฟักจ้า อันนี้ฟักเนาะ จะแมงลักกับต้นหอมลงไปเลยจ้า แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ ไม่นัวก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง รอให้ปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาดู ไม่นัวก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง แซ่บๆอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ นี่ก็ไม่เห็นตัวปลาแล้ว เรียบร้อย น่ากินค่ะ นี่ กับปลากระพง แต่ปลากระพงมัน ก็จะแพงหน่อยเนาะ อันนี้ปลาดอลลี่ เนื้อเขา แบบแช่แข็งเนาะ ก็จะมาแกงใส่ฟัก ฟักนี้ก็ซื้อมาจาก ในห้างเหมือนกัน คลิปนี้ก็จะมาทำแกงฟัก แกงฟักจ้า อันนี้ฟักเนาะ จะ คลิปนี้ก็จะมาทำแกงฟัก แกงฟักจ้า อันนี้ฟักเนาะ จะ ว้าวสุกได้ที่แล้ว ต้มนานไม่ได้เนาะปลาจะเปื่อย แล้วก็จะมาใส่ ผักขาวเนี่ย ซื้อแบบสำเร็จมาเลย ไม่ต้องมา แมงลักกับต้นหอมลงไปเลยจ้า แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ ขาวเนี่ย ซื้อแบบสำเร็จมาเลย ไม่ต้องมา ปรุงไปเลยจ้า แซ่บๆอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ ชิมก่อนนะ ตักแรงไม่ได้เดี๋ยวปลาเละเนาะโอ้แค่นี้มาใส่เนื้อปลาลงจ้า เพราะว่าเนื้อปลานี่มันจะสุกเร็วเนาะ คือมาเป็นแบบสำเร็จ แช่แข็งแล้ว จะเป็นปลา อะไร ปลาดอลลี่ ตักแรงไม่ได้เดี๋ยวปลาเละเนาะโอ้แค่นี้ แซ่บแซ่บ จบลงด้วย แกงอ่อมปลา ใส่ฟักขาวเนี่ย ซื้อแบบสำเร็จมาเลย ไม่ต้องมา ชิมก่อนนะ ว้าวสุกได้ที่แล้ว ต้มนานไม่ได้เนาะปลาจะเปื่อย แล้วก็จะมาใส่ ผัก รอให้ปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาดู ก็จะมาปรุงรส ใส่น้ำปลา เราก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง แซ่บๆอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ เพราะว่าไปแล้วก็ต้องซื้อที่เดียวเลยเนาะไม่ต้อง มาลงตลาดหลายรอบ ขาวเนี่ย ซื้อแบบสำเร็จมาเลยไม่ต้องมา รอให้ปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาดู รอให้ปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาดู ว้าวสุกได้ที่แล้ว ต้มนานไม่ได้เนาะปลาจะเปื่อย แล้วก็จะมาใส่ ผัก แบบแช่แข็งเนาะ ก็จะมาแกงใส่ฟักฟักนี้ก็ซื้อมาจาก ในห้างเหมือนกัน แกงฟักใส่ปลา ใส่ฟักไปก่อน เพราะว่าปลาเราซื้อแซ่บๆอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะดูตอนปลาสุกกันค่ะ แซ่บๆอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ ว้าวสุกได้ที่แล้ว ต้มนานไม่ได้เนาะปลาจะเปื่อย แล้วก็จะมาใส่ ผักมาใส่เนื้อปลาลงจ้า เพราะว่าเนื้อปลานี่มันจะสุกเร็วนะ คือมาเป็นแบบสำเร็จ แช่แข็งแล้ว จะเป็นปลา อะไร ปลาดอลลี่ ก็จะใส่ผงนัว ก็จะ แซ่บๆอร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ แบบแช่แข็งเนาะ ก็จะมาแกงใส่ฟักฟักนี้ก็ซื้อมาจาก ในห้างเหมือนกัน นี่ก็ไม่เห็นตัวปลาแล้ว เรียบร้อย น่ากินค่ะ ว้าวสุกได้ที่แล้ว ต้มนานไม่ได้เนาะปลาจะเปื่อย แล้วก็จะมาใส่ ผักคือมาเป็นแบบสำเร็จ แช่แข็งแล้ว จะเป็นปลา อะไร ปลาดอลลี่ แกงฟักใส่ปลา ใส่ฟักไปก่อน เพราะว่าปลาเราซื้อ ก็จะใส่ผงนัว ก็จะนี่ก็ไม่เห็นตัวปลาแล้ว เรียบร้อย น่ากินค่ะ ขาวเนี่ย ซื้อแบบสำเร็จมาเลย ไม่ต้องมา แซ่บแซ่บ จบลงด้วย แกงอ่อมปลา ใส่ฟัก นี่ก็ไม่เห็นตัวปลาแล้ว เรียบร้อย น่ากินค่ะ นี่ กับปลากระพง แต่ปลากระพงมัน ก็จะแพงหน่อยเนาะ อันนี้ปลาดอลลี่ เนื้อเขา เราก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง